ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
ในช่วงของรอบรั้วทั่วไทยนะคะมาดูกันถึงเรื่องของ การชวนคนไทยค่ะงดเหล้าตลอดเข้าพรรษานะคะด้วยวิธีหนึ่งลดสามเพิ่มเนื่องในวันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะซึ่งทางด้านของนายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้บอกถึง กิจกรรมรณรงค์วันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะว่าในวันเข้าพรรษาของทุกปีค่ะก็ถือได้ว่าเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาตินะคะซึ่งในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยตรงกับวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มอบคำขวัญเอาไว้ด้วยนะคะว่าปลอดเหล้าปลอดโรคปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า นะคะก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพของประชาชนคนไทยเนื่องจากการลดละเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์งดการสังสรรค์ไม่ไปสถานที่แออัดก็จะเป็นการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อนะคะลดความรุนแรงของโควิด สิบเก้า ทำให้ประเทศไทยของเราสามารถเดินหน้าไปสู่โรคประจำถิ่นได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเองนะคะก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมรณรงค์ชวนคนไทยงดเหล้าเข้าพรรษานะคะตลอดพรรษาเลยปลอดเหล้าปลอดโรคปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า นะคะเนื่องในวันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะด้วยวิธีหนึ่งลดสามเพิ่มนะคะก็คือลดการดื่มแอลกอฮอล์ลดแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มเงินในกระเป๋าเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายแล้วก็เพิ่มความสุขกับคนในครอบครัวนะคะพร้อมกับเชิญเชิญชวนประชาชนหรือว่าผู้ที่มีปัญหาจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ประเมินความเสี่ยงนะคะได้นะคะประเมินความเสี่ยงของตัวเองเนาะได้ที่สถานพยาบาลในสังกัดทุกแห่งหรือว่าเข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้นะคะสะดวกสบายดีนะคะก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ติดเหล้ายัง ดอท คอม นะติดเหล้ายังขีด ดอท คอม นะคะอ่าแล้วก็ลงนามปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษาได้นะคะที่ อ่าทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สต็อปดริงก์ ดอท คอม นะคะ สต็อปดริงก์ ดอท คอม ก็คือหยุดดื่มนั่นเองนะคะซึ่งทางด้านของอ่านายโสพลสุวรรณรัตน์รองหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็บอกว่ากระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยก็ขอความร่วมมือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดในการขับเคลื่อนกลไกท้องถิ่นเลิกเหล้านะคะใช้กลไกทุกระดับในชุมชนมาช่วยรณรงค์ให้เห็นถึงพิษภัยของสุราที่กระทบกับครอบครัวกับชุมชนกับสังคมนะคะซึ่งทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ค่ะ อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะก็บอกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นยาเสพติดที่เราเห็นกันได้บ่อยแล้วก็คนนิยมมากที่สุดนะคะก็เป็นปัจจัยเสี่ยงสุขภาพไม่ว่าจะเป็นทั้งร่างกายจิตใจก่อโรคต่างๆกว่าสองร้อยสามสิบโรคนะคะทำให้เกิดอันตรายก่อให้เกิดความพิการได้แล้วก็ทำให้เสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะลดละเลิกนะคะแล้วก็ในวันงดดื่มสุราแห่งชาติปีนี้นะคะก็จะเน้นส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรมที่ดีเลือกคนและองค์กรที่โดดเด่นเป็นตัวอย่างในการลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะให้รับรางวัลเชิดชูเกียรติทั้งในระดับบุคคลองค์กรศิลปินดารารวมสี่สิบรางวัลด้วยกันนะคะ